สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันที่แปลงหญ้าเอาแปลงนาข้าวนะคะ วันนี้แม่จิ๋มนะคะ จ้างคนนะคะ ให้เขามาหว่านปุ๋ยให้นะคะ5 กระสอบนะคะ วันนี้ ใส่รถมาเอามาทิ้งไว้แล้วนะคะ หาคนได้แล้วนะให้เขาหว่านปุ๋ยให้ นาของแม่จิ๋มตรงนี้มี12 ไร่นะคะ12 ไร่ สิได้กินบ่นอนาเขาคือมีแต่หญ้าที่นอดูนะคะ นี่นะคะ มีน้ำไม่มีน้ำก็จะหวานเลยแหละวันนี้นะคะ เพราะวันนี้ก็จะใกล้เดือน11แล้วเนาะ ใช้สูตรทั้ง รับรวงเลยนะคะ รับรวงแต่กอ ในถุงเดียวกันนะคะสองสูตรรวมกันเลยนะคะ เพราะว่าแม่จิ๋มจะหว่านแค่ครั้งเดียวนะคะ ปีนี้เราจะหว่านแค่ครั้งเดียวนะคะ นี่เป็นนานะคะ ฝั่งพ่อควานนะคะ ที่แม่จิ๋มเรามาทำกันทุกปี ทุกปีเลยนะคะ เป็นนาทางแฟนนะคะ ทางพ่อควานนะคะ12 ไร่นะคะ เนื้อที่ตรงนี้ทั้งหมด12 ไร่นะคะ ปีนี้เรามาหว่านเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจเยอะนะคะ ทั้งดูแลช้างนะคะ พ่อควานก็ไม่สบายด้วยวันนี้นะคะ ก็ ปุ๋ยแม่จิ๋มไปขนมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็จะใช้นะคะ จ้าง หว่านคนอื่นนะคะ ให้เขามาหว่านให้นะคะ อันนี้5 กระสอบนะคะ ก็บานนะคะ กระสอบละ100 คะแนนนะคะ5 กระสอบวันนี้แม่จิ๋มก็ต้องจ่ายเขา500 คะแนนนะคะ แล้วไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าแปลงนาแปลงนี้สวยงามไหมเนาะ <laughs> แต่มองดูโอ้ยหดหูจังเลยนะคะแม่จ๋า มีแต่ต้นหญ้าเลยนะคะ มีแต่วัชพืชนะคะ มีต้นข้าวบ่เนาะนี่ดูนะคะ หว่านได้สวยอยู่นะคะ แต่ว่า วัชพืชค่อนข้างจะเยอะนะคะ ตั้งแต่หว่านนะคะ แม่จิ๋มเพิ่งได้มาดูนะคะ นาข้าวของเราวันนี้นะคะ เพิ่งมีโอกาสก็คือเอาปุ๋ยนะคะ มาลงที่นานะคะ มาให้คนนะคะ เขาหว่านปุ๋ยให้นะคะ ก็เพิ่งมีโอกาสมาดูแปลงนาตัวเองนะคะ ยุ่งจังเลยนะคะ แต่ละวันนะคะ ไม่มีเวลานะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เอาปุ๋ยมาเลยหาคนได้นะคะแม่จิ๋มก็ขนปุ๋ยมาให้เขาเลยนะคะ ภารกิจเราแต่ละวันค่อนข้างจะเยอะเลย แทบจะไม่มีเวลาได้พักเลยนะคะ นี่แปลงนาข้าวของแม่จิ๋มเองนะคะ พื้นที่12 ไร่นะคะ มี2ล็อก มีล็อกนี้นะคะ แล้วก็ล็อกทางนี้ด้วยนะคะ12 ไร่ พ่อควานก็ กินยานะคะ พักผ่อน แม่จิ๋มก็ทำหน้าที่นะคะ ทั้งดูแล น้องช้างวันนี้นะคะ ดูแลแปลงนาด้วยนะคะ ขับรถนะคะ เอาปุ๋ยมาส่งให้คนหว่านนู่นคนหว่านมาแล้วนะคะ คนหว่านมาแล้วนะคะ โอ้วัชพืชล้มแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเป็นปุ๋ยนะคะโอ้ตรงนี้นาตรงนี้มีน้ำนะคะ เนื้อที่12ไร่นะคะ2ล็อกนะคะ นาแม่จิ๋มตรงนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด2ล็อกนะคะ เพราะว่าปีนี้ฝนทิ้งช่วงนานมาก <laughs> ขอบอกว่านานมากนะคะ เพิ่งมีโอกาสได้มาเยี่ยมนะคะแปลงนาของตัวเองนะคะตั้งแต่หวานนะคะตั้งแต่หวานวันแรกนะคะเพิ่งมีโอกาสได้มานะคะ โอ้มีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ หวานได้หวานได้ พื้นที่12ไร่นะคะปกติก็ ถ้ารถเกี่ยวก็จะได้อยู่ประมาณ3อุ้ม3อุ้มประมาณ3อุ้มรถเกี่ยวใหญ่นะคะ ทุกปีก็จะได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ปีนี้ <laughs> น่าจะอยู่ที่ประมาณ1อุ้ม หนึ่งเขาเรียกอะไร1รถเกี่ยวนะ1อุ้มกับอีกครึ่งมั้งนี่ นาข้าวปีนี้ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ แต่เมื่อเราทำแล้วนะคะเราก็ต้องหว่านปุ๋ยนะคะนี่ทางนี้ก็เป็นของแม่จิ๋มเหมือนกันนะคะ ทางนี้ ต้นข้าวหนาแน่นหน่อย ทางนี้ก็ห่างๆเหียนๆเด้อหนูนะ โอ้ยจังแมนเนาะ แปลงนาของเรานะคะ12ไร่ค่ะ เป็นที่นาของพ่อควานเองนะคะ เป็นที่นาของแม่จิ๋มเองของพ่อควานเองนะคะเป็นที่นาของพ่อควานเอง เพิ่งมีโอกาสได้มาเยี่ยมนะคะ โอ้ สวยดีลมโปร่ง ตอนนี้คนงานนะคะมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหวานแล้วนะคะคนงานมา2คนนะคะ กระสอบละ100นะคะที่เราจ้างหวานในวันนี้นะคะกระสอบละ100คะแนนนะคะกระสอบละ100คะแนน2คนน่าจะไม่นานนะคะประมาณอีกสัก2ชั่วโมงน่าจะเสร็จนะคะ2ชั่วโมงเพราะว่า หวานกัน2คนนะคะ อันนี้ล็อกนี้นะคะ หว่านแล้วเหลืออีกล็อกทางนี้นะคะ เพราะว่านาของพ่อควานมีสองล็อกด้วยกันนะคะ สองล็อก อันนี้ก็เอาใจช่วยคนงานหว่านปุ๋ยนะคะ สู้ๆ จ้ะ สู้ๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นาข้าวสิได้เกี่ยวบ่น้อปีนี้ เอาใจช่วยนะคะ หว่านปุ๋ยแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าต้นข้าวของเรานะคะ น่าจะสวยงามนะคะ เพราะว่ามองไปนะคะ มีแต่วัชพืชทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่วัชพืชเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ